รัฐมนตรีสุชาติมอบบุญสงค์เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ประธาน MOU โรงพยาบาล สามสิบห้า แห่ง ร่วมเพิ่มประสิทธิภาพผู้ประกันตนเข้าถึงการรักษาในระบบประกันสังคม วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบหมายให้นายบุญสงค์ ทัพชัยยุทธ เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม เป็นประธานในพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลง การให้บริการทางการแพทย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงการรักษาของผู้ประกันตนในระบบประกันสังคม โดยมีผู้บริหารสำนักงานประกันสังคม รวมทั้งผู้บริหารสถานพยาบาลทั้ง สามสิบห้า แห่ง พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม ให้การต้อนรับ ณ โรงแรมเอเชียกรุงเทพ ถนนพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร
เป็นนโยบายของท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านมีนโยบายที่จะให้ทางผู้ประกันตนเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ได้ทั่วถึงเท่าเทียมและก็รวดเร็วมากขึ้น โครงการนี้เป็นโครงการของขวัญปีใหม่ ที่ท่านต้องการมอบให้กับผู้ประกันตน เพื่อให้เข้าถึงการให้บริการทางการแพทย์ได้รวดเร็วนะครับ เดิมเนี่ยได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานกับสถานพยาบาล สิบ แห่ง ซึ่งมีผู้ประกันตนมาใช้บริการเนี่ยหกร้อย กว่ารายนะครับ หลังจากลงนามไป สอง เดือนปรากฏว่าความต้องการที่จะเข้ารับการให้บริการทางการแพทย์ของผู้ประกันตนทั่วประเทศมากขึ้น สำนักงานประกันสังคมจึงประสานกับทางสถานพยาบาลทั่วประเทศว่ามีสถานพยาบาลไหนที่ต้องการจะร่วมลงนาม MOU หรือข้อตกลงกับสำนักงานประกันสังคม เพื่อนำร่องในการรักษาพยาบาล ห้า โรค ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคสมอง โรคไอ้นิ่วในถุงน้ำดี มะเร็งที่เต้านม มะเร็งหรือก้อนเนื้อที่มดลูกของสุภาพสตรีเป็นต้นเนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมเห็นว่ามันมีคุณค่าและมีประโยชน์ในการเข้าถึงการให้บริการของผู้ประกันตน จึงได้จัดกิจกรรมลงนาม MOU ในวันนี้ขึ้นอีก สามสิบห้า โรงพยาบาลรวมแล้ว สี่สิบห้า โรงพยาบาลณ ปัจจุบันครับ ผู้ประกันตนที่มี criteria โรงพยาบาลที่เขาเป็นคู่สัญญาเดิมอยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะ refer มายังโรงพยาบาลที่ทำความตกลงใหม่ใน สี่สิบห้า แห่งนี้ได้เลย
ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกันตนได้เข้าถึงการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น จึงได้มีการพิจารณาสถานพยาบาลที่สมัครเข้าร่วมเพิ่มเติม โดยมีสถานพยาบาลที่ผ่านเกณฑ์ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดจำนวน สามสิบห้า แห่ง พร้อมให้บริการรักษาให้กับผู้ประกันตนตามความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมีดังนี้ สถานพยาบาลให้บริการรักษาด้านหัตถการโรคหัวใจและหลอดเลือดจำนวน สิบสาม แห่งสถานพยาบาลให้บริการรักษาโรคหลอดเลือดสมองจำนวน สาม แห่ง สถานพยาบาลให้บริการผ่าตัดนิ่วในไตและถุงน้ำดีจำนวน ยี่สิบ แห่ง สถานพยาบาลให้บริการผ่าตัดมะเร็งเต้านมจำนวน หก แห่ง สถานพยาบาลให้บริการผ่าตัดก้อนเนื้อที่มดลูกจำนวน สิบหก แห่ง สำนักงานประกันสังคมจะจ่ายค่าบริการทางการแพทย์โดยตรงกับสถานพยาบาลที่ทำบันทึกข้อตกลง โดยผู้ประกันตนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรับบริการแต่อย่างใด สำหรับระยะเวลาดำเนินการถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เมื่อดำเนินโครงการแล้ว สำนักงานประกันสังคมจะติดตามและประเมินผล เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดการบริการอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อผู้ประกันตนต่อไป สำนักงานประกันสังคมยังคงมุ่งมั่นและทุ่มเทการทำงาน โดยยึดหลักการดำเนินงาน ภายใต้แนวทางของรัฐบาล และนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่ให้ความสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงาน ด้านการให้บริการทางการแพทย์ ลดความเหลื่อมล้ำ โดยบูรณาการงานด้านบริการทางการแพทย์อย่างเหมาะสม เท่าเทียม มีคุณภาพ อันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน